สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้ผมจะมาเอา comp มาแนะนำกันนะครับสำหรับ Set สิบสาม นี้นะครับ Into the Arcane ก็วันที่ผมลงคลิปเนี่ยตัวเซตน่าจะเข้าไปแล้วนะครับก็ เผื่อใครกำลังหา comp เล่นกำลังหา comp มาไต่ rank อะไรเงี้ยก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำกันให้รับชมกันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ถ้าคิดจะเติมเกมแล้วก็ต้องร้านนี้เลยครับ YADA Game Center ครับครบจบทุกการเติมเกมไม่ว่าจะเป็นเกม เอ เอฟ เค Journey ที่คุณสามารถเติมได้ทุกแพ็คหรือว่าจะเติมเพื่อเปิดหากาชาจีบีสวยๆใน TFT ก็ได้เช่นเดียวกันครับนอกจากนี้ก็มีเกมอื่นให้เลือกเติมอีกมากมายลองทักไปสอบถามที่เพจ YADA Game Center หรือไลน์แอด YADA Game Center ได้เลยรับรองว่าถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนถ้ามีโอกาสได้ใช้บริการก็ฝากบอกว่ามาจากช่อง Mystery ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ comp แรกนะครับก็ comp แรกก็จะเป็น Enforcer นะครับก็เป็น comp หนึ่งที่ผมเล่นบ่อยเหมือนกันนะครับใน PBE คือมันเป็น comp ที่ค่อนข้างเก่งแต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขอยู่เล็กน้อยตรงที่ว่าเราต้องมี Splash Enforcer อย่างน้อยหนึ่งอันนะครับ คือถ้าจะเล่น Enforcer เนี่ยผมค่อนข้างแนะนำเลยนะว่าต้องเป็นแปด Enforcer นะครับก็คือควรมีไม่ว่าจะเป็นเสาหรือว่าตาก็คือควรต้องมี Splash Enforcer หนึ่งอันนะครับ คือผมลองหก Enforcer ละหก Enforcer เนี่ยผมรู้สึกว่า damage มันช้าไปนะครับมันช่วง late game มันจะไม่ไหวแต่ว่าถ้าเป็นแปด Enforcer เนี่ยมันจะจัดปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับ ก็ แนวทางการเล่น comp นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่ก็เป็น fast แปดปกติ fast แปดไปหา Y ก่อนนะครับเอา Y มาเป็น carry ส่วนช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะเอาเซริมาถือของก่อนก็ได้หรือว่าจะถือของเอาแมดดี้ถือของรอเคสลินก็ได้นะครับ แล้วก็พอ fast แปดปุ๊บอ่ะมี Y แล้วเราเลือก Anomaly ให้ Y อะไรไปแล้วก็มาขึ้นเก้าเพื่อไปหาเคสลินต่อนะครับเคสลินจะเป็น carry end game ของเรานะใน comp นี้นะครับเพราะงั้น ก็ ต้องเก็บตังค์ดีๆแล้วก็ save เลือดมาดีๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องหาเคสลินนะเพราะว่า Y ตัวเดียวเนี่ยแบกไม่ไหวนะครับส่วนไม่ว่าจะเป็นแมดดี้หรือว่าจะเป็นเซริเนี่ยต่อให้ถือของแบบ full full สามชิ้นเนี่ยช่วงประมาณ stage ห้าขึ้นไปเนี่ยมันก็จะอยู่ไม่ได้แล้วนะครับมัน damage ไม่พอแล้วนะต้องพึ่งเคสลินนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น comp Scrap นะครับ ก็ comp Scrap เนี่ยเท่าที่ผมลองมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบเหมือนกันโอเคแหละคอคอกี่เนี่ยอาจจะเป็น carry สี่บาทที่ไม่ได้เก่งมากเมื่อเทียบกับเซตเก่าๆแบบตัวสี่บาท เอ ดี เซตเก่าๆแต่ว่าเมื่อมาเล่นกับ Scrap เนี่ยข้อดีก็คือถ้าเราเปิด Scrap ต้นเกมเราจะมีโอกาส win streak ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าไอ้ตรงไอ้ตรง trait Scrap เนี่ยมันเหมือน มันเหมือนกับ Augment Scrappy Invita- in in Invasion นะครับที่เราแค่ใส่ component ไปหนึ่งชิ้นมันจะกลายเป็นไอเทมเต็มนะครับเพราะงั้นเราจะมีไอเทมนำคนอื่นในช่วงต้นเกมอันนี้คือข้อดีของ trait นี้นะครับ ส่วนช่วง late game ข้อดีก็คือเราก็จะมี item ไปกระจายให้หลายตัวละครนะครับ อย่างคอกิอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องทำสามชิ้นเราทำมันก็สองสองชิ้นครึ่ง อันนี้ก็สองชิ้นครึ่ง อันนี้ก็แบบชิ้นครึ่ง ชิ้นครึ่งประมาณเนี้ยมันทำให้แบบเราสามารถกระจาย item ได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็ถามว่าแล้วเมื่อตอนไหนที่ควรเล่น scrap ผมมองว่าอ่ะเป็นช่วงแบบอ่ะต้นเกมเราเปิด scrap มาแล้วแบบมีคอกิแบบอยู่ดีคอกิมาเวลห้าเวลหกอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็น่าเล่นแล้วนะครับ แล้วก็ในบางเกมที่ item เราแบบ item เรามันผสมกันแล้วแล้วมันไม่ค่อยดีแต่ว่ามันแยกทีละชิ้นทีละชิ้นแบบแยกล็อตแบบมีล็อตล็อตล็อตมีดาบอะไรเงี้ยมันแยกกันได้เงี้ยก็สามารถเล่น comp นี้ได้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ผมไปเจอมาเองเลยนะครับ ก็เป็นหก Sentinel Heimer อันเนี้ยผมไปเล่นเจอมาแล้วแบบโหแบบมันเก่งมากนะครับ มันมันเหมือนกับเราไปกลับไปเจอ Sentinel อาริตอนเซตสิบเลยอะเหมือนผมได้กลับไปเจอ comp แบบนั้นอะ comp แบบหก Sentinel อาริอะคือแบบ frontline แน่นๆ แล้วก็แบบตัว เอ พี ข้างหลังแบบ skill เรื่อยๆ คืออย่างโอเคตอนเซตสิบเนี่ยอาริก็แรงใช่ไหมครับ ส่วนเซตเนี่ยไฮเมอร์ไฮเมอร์ดิงเกอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้ามันยิ่ง skill เนี่ยมันจะยิ่งเก่ง คือมันสเกลตัวเองได้จาก skill นะครับ เพราะว่าเนี่ย each cast fire one more missile นะครับ ก็คือไฮเมอร์ดิงเกอร์เนี่ยจะยิง missile ที่ ห้า เม็ด พอ cast หนึ่งครั้งมันจะกลายเป็น หก พอ cast skill อีกทีหนึ่งมันจะกลายเป็น เจ็ด กลายเป็น แปด กลายเป็น เก้า เพราะงั้นยิ่งบอร์ดยืนนานแค่ไหนไฮเมอร์ยิ่งเก่งนะครับ ยิ่งยิ่งเรายิ่งเรา build board เราให้แบบ frontline แน่นๆ ยืนชนนานๆ รับ damage นานๆไฮเมอร์ยิ่งเก่ง เพราะงั้น comp แบบนี้มันเลยเกิดขึ้นมาได้นะครับ ก็ผมไปเจอมาก็เก่งมากๆ ก็เล่นเป็น fast แปดปกติเลย fast แปดแล้วก็ไปหาแบบไปเก็บ Sentinel เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เล่นหก Sentinel บวกไฮเมอร์นะครับ ส่วนในตัว Academy ตรงเนี้ยก็อันเนี้ยจะเปิดไม่เปิดเนี่ยอยู่ที่ไออยู่ที่ item Academy ของคุณในแต่ละตานะครับ บางตาออกแบบแบบสาม Academy ออกมาเป็นลาบาดอนอะไรเงี้ยก็เปิดได้เพราะว่าคุณจะสามารถเอา item มาใส่ให้ไฮเมอร์ดิงเกอร์ได้ ก็ดู item อีกทีหนึ่งนะครับว่าควรต้องเปิดไหม เพราะถ้าไม่เปิดเดี๋ยวก็สามารถตัดเจทิ้งไปได้นะครับ สามารถตัดเจแล้วก็ไปเติม trait ตรงอื่นได้นะครับ ก็ต่อมานะครับ เมื่อกี้เป็นไฮเมอร์ Sentinel ไปแล้วนะครับ ก็ comp นี้จะเป็น Emissary นะครับ Emissary เนี่ยผมมองว่ามันเป็น comp ที่ flex ได้ โดยการที่จะ flex Emissary เนี่ยมันจะมี flex เอ ดี กับ เอ พี นะครับ ซึ่ง core หลักของ comp นี้ก็คือ สี่ Emissary นะครับ ก็คือ สี่ ตัวนี้ คือ Emissary เนี่ยเป็น trait ที่ถ้าคุณไม่เปิด หนึ่ง คุณต้องเปิด สี่ ไปเลย มันจะไม่มีแบบ สอง สาม นะครับ เพราะงั้นถ้าเล่น Emissary เนี่ยก็คือเล่น สี่ ไปเลยไม่ก็เล่น หนึ่ง นะครับ ส่วนนี้คือ สี่ Emissary ที่แบบเป็น สี่ core ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา flex ตัวข้างหลัง ตัวข้างหลังก็จะ flex ตาม item ของเราในแต่ละเกมนะครับ เช่นถ้า item มาเป็น เอ ดี แล้วก็ไปเล่นเป็น Emissary เอ ดี ถ้า item มาเป็น เอ พี เราก็เล่นเป็น Heimerdinger นะครับ ก็ถามว่าทำไม comp นี้มาถึงเก่ง อันนี้ผมไปลองมาหลายเกมแล้วนะครับ ก็มันเก่งจากแอมเบซ่าส่วนหนึ่งนะครับแอมเบซ่าเนี่ยเป็นทั้ง Emissary แล้วก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับ เป็น fighter ที่ อารมณ์เหมือนเซต อี ดี เอ็ม ตอนเซตสิบเลยนะครับ แบบเก่งเก่งมากๆนะครับ แล้วมันแถมเป็น Emissary นะ ซึ่ง Emissary เนี่ยมัน buff ทั้งบอร์ดนะครับ ยิ่งคุณมี สี่ Emissary เนี่ย คุณจะได้รับ buff ตรงนี้ทั้งบอร์ดเลยนะครับ แบบ Ambessa จะ buff Armor แบบจะ buff เอ อาร์ เอ็ม อาร์ การเลนแบบ buff เลือดอะไรเงี้ย คือการเลนมันจะมี buff ตรงนี้นะครับเนี่ย ก็จะ buff ทั้งบอร์ดเลยเนี่ย Passive After Dealing Damage Heal ตรงนี้ แล้วก็แล้วก็มี Active Skill ตรงนี้นะครับ แล้วก็การเลนมันจะ buff เพื่อนข้างๆ ก็ แล้วก็จะมีนามิ นามิ buff mana ทิสนา buff attack speed ตรงเนี้ยแหละที่มันเก่งของ trait นี้นะครับ เพราะมัน buff ทั้งบอร์ดเลย ก็อย่างไฮเมอร์เงี้ยไฮเมอร์ได้ buff ตีไว ได้ buff mana ด้วยนะครับ จากตัวตรงนี้นะ แล้วก็บอร์ดอึดขึ้นด้วยจากการที่อัมเบซ่า buff เอ อาร์ เอ็ม อาร์ นะครับ ก็ประมาณนี้ comp ก็เล่นคล้ายๆกับ เอ ดี Flex A เอ ดี Flex เอ พี Flex ตอนเซตสิบนะครับ ก็ fast แปดไปแล้วก็ roll สี่สองนะครับ roll สี่สองหาหาตัวพวกนี้ให้หมดนะครับ อ่าเมื่อกี้เป็น สี่ Emissary เอ พี นะครับ อันนี้เป็น สี่ Emissary เอ ดี นะครับ ก็เล่นเหมือนกันเป็น core หลักเหมือนกันคือ Emissary นะครับ แค่ว่าถ้าเกิดเป็นเกมที่ไอเทมเรามันมาเป็น เอ ดี อ่ะแบบดาบเยอะไปหมด โอ้โหล็อตไม่มาเทียไม่มา มาแต่ดาบ มาแต่ดาบ มาแต่ธนูอะไรเงี้ย ก็สามารถเล่นเป็น comp นี้ได้นะครับ ก็ comp นี้จะเล่นเป็นคอกินะครับ เนื่องจากว่าคอกิเนี่ยเป็นตัว สี่ บาทที่ผมมองว่ามันเก่งกว่าทวิชนะในตอนนี้นะครับ ก็คอกิเลยเป็นตัวที่น่าเล่นมากกว่านะครับ แล้วก็จะมีจุดเด่น ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีจุดเด่นที่อาจจะมากกว่ามากกว่าเล่นไฮเมอร์นิดนึงตรงที่ว่าในบางเกมที่ไอเทมคุณไม่ดีและไอเทมคุณน้อย คุณมีคอกิที่มันเป็น scrap ตรงนี้ก็คือใส่ไอเทมแค่ สอง ชิ้นครึ่งได้นะครับ มาต่อกันที่ comp reroll บ้างนะครับ ก็จะเป็นคอกมอล reroll นะครับอ๋อก่อนอื่นเลยผมขอบอกก่อนเลยว่าเซตเนี้ยในช่วง PBE นะครับอ๋อตัวละคร สาม บาทเนี่ยจะเป็นที่นิยมในการเล่น reroll ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมแทบไม่เห็นคนเล่น reroll สอง บาทเลยนะครับ ตัว สาม บาทเนี่ยจะเห็นเยอะมากๆนะครับ อย่างคอกมอลเนี่ยเป็นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เห็นได้บ่อยมากๆ คนเล่นแทบทุกเกมนะครับ ก็จะเป็น comp reroll นะครับ ก็ reroll สาม บาทปกติก็คือเลเวลเจ็ดตามปกติเลยนะครับ หา สอง ตัวนะครับ ก็คือสกาที่เป็นตัวแท้งหลัก แล้วก็หาคอกมอลนะครับ ตรงตัวของคอกมอลเนี่ยก็คือใส่ไอเทมเน้นแบบเน้น skill ไปเลยนะครับ เพราะว่าตัว passive ของคอกมอลเนี่ยมันมันมีแบบเออต้องบอกว่าตรง active สิ active ของคอกมอลเนี่ยมันจะช่วยแบบเร่ง attack speed อยู่แล้วนะครับ ก็เน้นไอเทม heal เน้นไอเทม mana เน้นไอเทม damage ไปเลยนะครับ ส่วนแผงหลังก็เป็นสี่ sniper นะ ส่วน frontline ก็เป็นสี่ Watcher นะครับ เป็น trait แบบเน้นอึดๆ แล้วก็ยืนยิงตามปกตินะครับ อันนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็น comp Conqueror นะครับ Conqueror เนี่ยถ้าจะเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าควรต้องเปิด Conqueror ไวๆตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เพื่อเราเราจะมาฟาร์มสมบัตินะครับ แล้วก็ ต้นเกมควรจะต้องแบบเป็นบอร์ดที่ฮิตตัวละครช่วงต้นเกมเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอยากฟาร์ม stack จาก Conqueror เยอะๆนะครับ ซึ่งถ้าเราได้ฟาร์มเยอะเนี่ยเราก็จะรวยมากขึ้นนะครับ แล้วเราจะมาเล่นบอร์ดนี้ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าบอร์ดเนี้ยถามว่าเป็นบอร์ดที่ค่อนข้างแพงนะครับ เป็นบอร์ดที่แบบมันมีตัว สี่ บาท ห้า บาทเต็มไปหมดเลยนะครับ frontline ตรงนี้ก็เป็นบอร์ดที่แพงมากๆ แต่ว่าเราจะใช้ความรวยจาก Conqueror นี่แหละเอามาช่วยตรงนี้นะครับ ส่วนแก๊งแพงเนี่ยอาจจะไม่ต้องทำสามดาวก็ได้นะครับ อาจจะเล่นแค่ สอง ดาวก็ได้เพราะว่ามันเก่งพอนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ควรมีเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยควรมีตานะครับ ตา Conqueror จำเป็นมากๆ เพราะมันจะทำให้ตัวอย่างแก๊งแพงเนี่ยแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างเซบิก้าเนี่ยเอ่อถ้าให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ยมีแค่ตาเดียวก็สามารถเล่นได้แล้ว แค่เปลี่ยนอีลาอีตรงนี้เป็นเร็วนะครับ เราก็จะมี Conqueror หกแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเรามี สอง ตาเนี่ยเราจะมาเล่นบอร์ดนี้ได้นะครับ ซึ่งเราจะมีตัวอย่างอีลาอีมาช่วยยืนยืนดับ damage เพิ่มได้นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่เลเบลนะครับ ก็เลเบลเนี่ยเป็น comp แบบ vertical trade เลย เท่าที่ผมลองมาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวละครเลเบลเนี่ยเอาไปจับคู่หรือว่าเอาไปเติมเติม comp อื่นเนี่ยอาจจะดูยากสักนิดนึง ยิ่งถ้าคุณอยากเล่นโซอี้เนี่ยผมรู้สึกว่าโซอี้ต้องเล่นกับเลเบลนะครับ ซึ่งเจ็ดเลเบลเนี่ยก็ เก่งเก่งเลยนะครับ เพราะว่ามันได้ทั้ง A เอ ดี แล้วก็ เอ พี นะครับ ได้เลือดด้วย แล้วก็ stun all enemy สองวินะครับ ก็ เรียกว่าถ้าคุณเล่นเลเวลยังไงยังไงก็ต้องเจ็ดเลเวลนะครับ ซึ่ง ถ้าคุณอยากเจ็ดเลเวลแบบคุ้มๆหน่อยเนี่ยก็ต้องมี splash หนึ่งอันนะครับ แล้วมาเล่นเรบองตรงนี้เพื่อเอา Sorcerer นะครับ ให้โซอี้ คือเอามา cap ห้าบาทนั่นแหละนะครับ คือถามว่าเจ็ดเลเวลถ้าไม่มี splash เล่นได้ไหม จริงๆมันเล่นได้นะครับ เพราะตัวละครมันพอ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เก่งแบบ มันจะไม่ได้เก่งที่สุดละกันนะครับ ก็ตรงตัว item ก็ประมาณนี้เลยนะครับโซอี้เซตนี้ต้องใส่โชจินนะครับ เพราะว่า mana ค่อนข้างเยอะ ส่วนจิงก็เป็นแบบเป็นตัวมีใส่โชจิน แล้วก็เป็นตัวไว้ skill ตัด heal นะครับ ใส่ red buff ด้วย ตัวแท้งหลักก็จะเป็นอีลาวอีนะครับ อันนี้ comp สุดท้ายแล้วครับ เป็น comp ที่ผมแบบ ชอบมากๆนะในเซตนี้แบบผมชอบแบบโคตรชอบนะครับ ก็จะเป็น Family Reroll นะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วด้วยนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปไฮไลท์กันได้นะครับ ก็ comp นี้ก็ roll หนึ่งบาทนะครับเน้นการ roll หนึ่งบาทนะ roll Powder roll Violet แล้วก็ roll Draven นะครับ ตรงดาเลียสเนี่ยอาจจะ roll ก็ได้หรือไม่ roll ก็ได้ แล้วแต่ว่ามันมาเยอะหรือมาน้อยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆคือแวนเดอร์นะครับแวนเดอร์เนี่ยเท่าที่ผมลองมานะครับ ไม่ว่าจะมี augment หรือไม่มี augment เก่งทั้งคู่ ต่อให้แวนเดอร์ไม่มี augment ของตัวแวนเดอร์เนี่ยก็สามารถเล่นบอร์ดนี้ได้ ซึ่งแวนเดอร์จะเป็น carry ที่แบบต่อยหมัดเดียวตายนะครับ ต่อให้ไม่ไม่มี augment นะ ถ้ามี augment มันจะยิ่งเก่งขึ้นแบบมหาศาลเลย แต่ถ้าไม่ไม่มีเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็บอร์ดเนี้ย มันจะมีเดเวนที่เป็น Carry เอ ดี นะครับ แล้วก็เป็น Powder ที่เป็น Carry เอ พี ส่วน Vander ก็จะเป็น Carry Fighter นะครับ ก็มี Carry ทุกแบบเลยนะครับสำหรับ comp นี้ ก็ ถ้าถามว่า comp เนี้ยตอนไหนควรน่าเล่นก็ต้องเป็นตอนที่คุณมี Powder กับ Draven มาเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันมันต้องรีบฮิตนะครับ ต้องรีบฮิตเพื่อคุณจะขึ้นเลเวลหกไปหา Vander ต่อนะ ถ้าเกิดคุณมา hit Powder hit Draven ช้าเนี่ยคุณเหนื่อยแล้วนะครับ เพราะงั้นก็ถ้ามันมาเยอะค่อยเล่นนะครับสำหรับ comp นี้ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ตรงเรื่องของ comp เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาแนะนำทุกคนนะครับว่าเรากำลังจะมีอีเวนต์ Arcane World นะครับ ที่จะจัดขึ้นที่พารากอนฮอลล์นะครับวันที่ สามสิบ กับ หนึ่ง ธันวานะครับ สามสิบ พฤศจิกาแล้วก็ หนึ่ง ธันวานะครับ มี สอง วัน ก็ถ้าใครสะดวกเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปกันนะครับ ผมว่ามันเป็นงานที่ คุณควรต้องไปสักครั้งหนึ่งอะนะครับ มันเป็นงานที่ใหญ่มากๆนะครับในประเทศเรานะ ก็มีทั้งแบบมีใครชอบ Arcane เนี้ยก็ต้องไป League of Legends คนเล่นคนเล่น แอล แอล คนเล่น Wild Rift คนเล่น TFT นะครับ ผมแนะนำว่าคุณควรแบบ ควรจะต้องหาเวลาไปสัมผัสบรรยากาศในงานนี้สักสักวันหนึ่งอะนะครับ ซึ่งไอไองานเนี้ยผมไปวันที่ สามสิบ นะครับ ก็ถ้าใครมาวันที่ สามสิบ เนี่ย ก็มาเจอผมที่งานได้นะ ก็ไว้เจอกันมาทักทายกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมมาเจอกันที่งานนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ